เปิดใจสาวสักคิ้วแต่ดันได้คิ้วเพิ่ม เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมามีรายงานว่า จากกรณีแฟนเพจจะอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทริพาสสามได้เผยเรื่องราวอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับคนรักสวยรักงาม โดยเป็นภาพหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ได้สักคิ้วแต่กลับได้คิ้วสองชั้นนั้น ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวไปที่บ้าน หลังหนึ่งในพื้นที่เทศบาลเมืองมาบตาพุดอ เมืองระยองพบนอสนิภาพรอายุ ยี่สิบแปด ปีอาชีพรับเหมากล่าวว่า ตนเปิดร้านขายน้ำแข็งที่อ โป่งน้ำร้อนจ่อ จันทบุรีแล้วได้สักคิ้วกับช่างร้านเสริมสวยแล้ว ไม่สวยงามเหมือนที่ได้ตกลงแต่ตนก็ได้จ่ายเงินแล้ว ให้ช่างคนอื่นแก้อีกสามครั้งแต่ก็ยังไม่ดีตนจึงมาอยู่ที่ต่อ มาบตาพุดอ เมืองระยองและมีเฟซบุ๊กประกาศสักอยู่ที่บ้านฉางชื่อร้านช่างหม่อม จึงได้ติดต่อไป โดยทางร้านจะทำให้ฟรีนัดแก้คิ้ววันพุธเวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.ด้านนายปตวีพุ่มเกษมหรือช่างหม่อมอายุ สามสิบสอง ปีกล่าวว่า เขาสักแบบนั้นหมดอนาคตเลยนะเหมือนทำเรา ทั้งเป็นเริ่มแรกจะทำการถอนสีเก่าก่อนเมื่อจางแล้ว จึงวาดโครงคิ้วใหม่คาดว่าใช้เวลา สาม เดือนเป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ทางร้านจะทำให้ฟรีจนกว่าจะเสร็จมีคนมาถามมากมายว่า ตนจะสร้างคอนเทนต์รู้กันกับเดกอหรือไม่ ซึ่งตนขอยืนยันว่าเพิ่งรู้จัก และตั้งใจทำให้จริงดูหน้าตาเดกอก็สวยอยู่แล้วด้วย